ของอะไรถ่ายทอดสดนี้แฟนคลับได้ยินหมด
พี่ครับ พี่มาบวชเพราะอะไรครับ
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ
พี่คิดเองหรือเปล่าครับ โอ้โห แล้วก่อนนะครับก่อนบวชเพื่ออะไรครับ
วันบาทเพื่อให้ทุกทุกคนเลย
โอ้โห ใหญ่แท้ล่ะ พี่ครับ พี่ตั้งใจจะบวชตอนไหนครับ
อนุบาล
ฮะ
อนุบาลสาม
โอ้โห แล้วก่อนนะบวชตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มาตั้งแต่อนุบาลสอง มาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
อ๋อเอาแล้วตอนนั้นอ่านหนังสือออกเหรอครับ
ยัง
เอาแล้วท่องได้ไงครับ
ยังไม่ออกเลย
แล้วท่องได้ไงครับ
ก็จดจำไว้ กับพี่ตูตู
โอ้โห สุดยอดเลยย่า พี่ครับ แล้วพี่จะกลับมาบวชอีกไหมครับ
บวชทุกปีครับ
เหรอครับ โอ้แล้วก่อนนะครับ
ตอนปิดเทอม
โอ้ยปวดทุกทีเลย
ตะกอน พอปิดเทอมแล้วก่อนจะบวชทุกวันจนเป็นพระ
โอ้
เลย
สุดยอดเลย แล้วพี่แขนพี่ขอโดนแตนต่อยใช่ไหมไหนพี่โชว์แขนดิ นี่
ข้างหลังด้วย
แล้วก่อน เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ แล้วก่อนเอายาอะไรพี่เขาทา ไหนดูโชว์ยาดิ
เป่าได้ตอนเป่า
ยาฮะ
โชว์ยาดิ
เป่า เป่าไม่ให้ก็หาย
ก่อนไปหยิบยาตัวนี้
ตอนเป่าก็หาย
โอ้ยหายเลย โอ้ยยุบจริงด้วย เมื่อกี้แม่ลองแตะๆนิดนึงอะแขนพี่เขาร้อนอะ ตอนเอายาอะไรพี่เขาทา
ไม่รู้
ไหนโชว์ยาดิ
นี่คือยาหอมยาหอม
เดินได้
หายเลย
มันต้อง มันต้องดม
เออ
เออ เขาไม่ได้
แต่ต้องดมไกลๆ
ใช
เอ่อทำไมอ่ะ
บอกไม่ใช่ทาให้พี่ขนมกลัวเป็นลมไง
ระระวังอันนี้เข้าจมูกนะจะแสบๆ
เพราะอะไรอะเพราะอะไรทำไมถึงรู้อ่ะ
เพราะว่า ยา
ก่อน
เพราะ
หอม
เคย
ว่าอะไร
ก่อนเคยใช่ไหม
แล้วซ่าจมูกมาก
ขอให้พี่หายไวๆนะครับ
แล้วเป่าให้ทีดิก่อนศักดิ์สิทธิ์นะ
อาจารย์เต็มเลย
สัพทุกข์สัพโศกก็หาย
เกือบทั้งตัว
โอ้ยนะโมพุทธายะหาย
นะโมพุทธายะ
สัพพทุกข์อ่ะ
ไม่ต้อง
เอาล่ะโอเค
ไม่ใช่รู้
สวัสดี